ผลนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีพี่สาว
องค์ขาวหล่อองค์ขาวไม่ต้องผัดตัวเลยขาวอยู่แล้วด้วย พระองค์ ทำไมเถลิงราชแล้วพระองค์มันลำเอียงขนาดนี้
ไม่ใช่ ที่เรามองเราแปลกใจสี
ทำไมเหรอ
รางวัลบ้านโตโต้ธนเดชสีเขาแดงม่วงเทา
มาสามสี
แต่พอเป็นบ้านต้อมธนพลเขียวปะเจียว
เขารู้ว่าพระองค์สายเขียวไง พระองค์เพื่อสุขภาพกินอาหารคลีนอะไรเนี่ยมันก็ต้องสายเขียวว่าถูกแล้ว
เอา จริงๆป้ายไฟสัญลักษณ์บ้านต้อมธนพลก็สีฟ้าน้ำเงินนะ แต่ทำไมกลายเป็นสีเขียวไม่รู้
ไม่เป็นไรแล้วนะ
จริงๆป้ายเจ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วแต่แบงค์ยังแดงยังม่วงอยู่พระเจ้าค่ะ
อ๋อ ขนาดงานร้องเพลงเขาติดกันเขายังแดงยังม่วง
ทำไม
นี่ถ้าเรามีงานติดๆอย่างนี้คงไม่มีสักใบ
มี เป็นเหรียญเป็นเหรียญเจ๊ผู้สุขประเดิมคนแรกเลยไหมล่ะเอาไหมล่ะลองสัก10 เหรียญก่อน
แต่เอาเถิด ฟ้าส่งมาเกิดให้เป็นพี่
จ้า
ย่อมเสียสละให้น้อง
ถูกต้องเลยพระองค์ท่าน
อย่าน้อยใจไปเลยเมื่อก่อนน้องก็เป็นอย่างนี้แหละพระเจ้าค่ะ
เดี๋ยวมันก็สุกนะ บ่มไปเดี๋ยวมันก็แดงเองกลัวอะไร
ถือว่าเราผลัดเปลี่ยนกันตามกาลฤดู
ท่านพี่คงต้องทำใจเพราะท่านพี่ทรงชรามากแล้ว
ทำไมด้วย เราไม่เถียงเขาด้วย
องค์ขาวกล่าวเยี่ยงนี้
ไม่เถียงเขาว่ะ
เห็นทีว่าจะอยู่ร่วมกรุงศรีอยุธยากันไม่ได้
มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
พี่อุตส่าห์ไปโบท็อกจนหน้าไม่เกิดอารมณ์แล้วเนี่ย
ไปโบที่หน้าแต่ดันไปตึงที่หู
คนอะไร
ตอนนี้ใครเรียกเริ่มไม่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยินเลยใส่เครื่องช่วยฟังไหมล่ะตัวเราไม่กี่พันเราเปลี่ยน
ไม่ต้อง ที่ดูกลับจากงานอุตรดิตถ์
ทำไม
เป็นความดันต่ำโอ้โหแทบแย่เลย
ความดันต่ำดีมันไม่มีทางแก้
แก้ยังไง
เขาต้องให้จิบเบียร์วันละกระป๋องมันถึงจะหาย
เราเป็นคนไม่ดื่มสุรา
เอาจริงๆ
ทำไม
เนี่ยเป็นอยู่ทุกวันจิบทุกวันเหมือนกัน
แล้วหายไหม
ทุกวันนี้ความดันต่ำไม่มีแล้ว
มีแต่อะไร
ตับแข็ง สบาย
ขอบใจ ที่ทุกคน ยอเกียรติยอยศเรา ทุกคอเคล้า เราปลื้ม หากแม้เราไม่ให้ทุกคนลืม ความเจ็บช้ำ ที่ถูกกระทำย่ำยี ตั้งแต่ดั้งเดิมก่อน หนึ่ง คือหงสาวดี เมื่อเราผัดแผ่นดินเช่นนี้ การในภายภาคหน้า หากแม้นไทยเรายังสงบ ก็คงมาพบกันฉันเช่นมิตร แต่ถ้าหากกองทัพมาประชิด ก็จะกลายเป็นอสรพิษ ที่กัดเรา เหมือนดังเช่นก่อนนั้น ขณะนี้ เป็นเวลาวสันตฤดู พระเจ้าค่ะ แค่เพียงอยากให้ทุกคนรู้ ว่าเราจะรักษาความสงบใจ เชิญเชิญเถิดชาวไทย เชิญสำราญกันตามมี เมื่อสิ้นหน้าฝนปีหน้านี้ เรา กับเอกา จะไปเยือน หงสาวดี
ท่านกำลังชมการแสดงของพระเอกสองพี่น้อง
องค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
น้องต้องและน้องโตโต้
พวกเราไปคืนเคลงกันตามสบาย กินเหล้าเมายากันตามสบายเลย เดี๋ยวหมดวสันต์ฤดูแล้วค่อยเล่นทับกัน
และช่วงเวลาที่ท่านรอคอยมาถึงแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับผู้นำทีมงาน พระเอกปริญญาโท ผาภูมิมาลัยนาถ กราบคารวะแฟนๆท่านผู้ชมที่เคารพรัก ในบทบาทของมังกยอชวา
ดึกดื่นเดือนดับ หลับขอบฟ้า ดึกดื่นเดือนดับ
และนางเอก
หลับ
ดวงใจดารา
ขอบฟ้า หลับไม่ลง ในอุรา
ย ข้า วันพระไทย
ช่วยคุ้มภัย ช่วยคุ้มภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์น้อยใหญ่ พ้นภัยพาน
ขอบคุณคุณแม่มากครับขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพแข็งแรง โอ้ได้ ติดตรงนี้ก่อน
กราบขอบพระคุณฮะ แม่แม่พี่พี่
โอ้ขอบคุณนะครับกราบขอบคุณ
ที่ติดตามให้กำลังใจกับพระเอกผาภูมิมาลัยนาค
แม่ครับ
พ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรปราการนะและชาวกทมนะครับที่ติดตามมาให้กำลังใจในคืนวันนี้นะครับ
โอเค ขอบคุณ
วันนี้ ก็ต้องกราบอภัยไปยัง แฟนคลับนะนักชมลิเกที่มาชมกันในคืนวันนี้นะครับ อรรถรสในการแสดงฮะไม่เหมือนกับท้องเรื่อง
ขอบคุณครับ
ธรรมดาทั่วๆไป
ฝากไว้ด้วยนะครับในงานเลี้ยงนะครับ
วันนี้
ขอบคุณพี่สาวครับ
เราทำการแสดง
ขอบคุณพี่สาวชาวสำโรงชาวพระประแดงขอบคุณแม่แม่พี่ๆชาวสำโรง ชาวพระประแดงทุกท่านนะครับ
ให้ท่านได้ชมใน ท้องเรื่องประวัติศาสตร์ของชาติไทย นะครับมีอะไร ล่วงเกินนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยไปยังแฟนๆด้วยนะครับ
ครับ
เพราะเป็นบทประพันธ์ของ
โอ้ขอบคุณคุณแม่
พระมหาสมณเจ้า
ขอบคุณชาวสมุทรปราการทุกท่านนะครับ
กรมพระปรมานุชิต
ขอบคุณพี่สาวนะครับ
ชิโนรสนะครับซึ่งท่าน
ขอให้ร่ำขอให้รวย ครับ
ประพันธ์ไว้เป็นบทละคร แต่ ทีมงานพระเอกผาภูมิขวัญชัยมาลัยนาค นำมาดัดแปลง้
โอ
ในบทบาทของการแสดงเป็นลิเก นะครับ
ครับ ครับ
หากพลาดช้าขาดตกบกพร่องทางทีมงานก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมไว้
ขอบคุณคุณยาย ขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณชาวนนทบุรีชาวกทมทุกท่านขอบคุณนะครับคุณแม่จันจิรา โอ้ขอบคุณนะครับคุณแม่ครับ ครับ ขอบคุณพี่สำโรง อย่าเพิ่งกลับนะแม่ <laughs> ดูก่อนครับดูก่อน ตรงนี้ดีกว่าแม่ตรงนี้ ขอบคุณแม่จันจิรานะครับขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพแข็งแรง โอ้ ตรงนี้ก็ได้ครับ ครับ
ก็จะแตกต่างกันนิดนะฮะ ช่วงเวลาผ่านไปนะ ก็เป็นธรรมชาติของนักแสดงนะคลื่นลูกใหม่ก็ไล่ลูกเก่าสมัยก่อนเฉลิมชัยผาภูมิก็คือหนึ่งในศิลปินนะตอนนี้ก็น้องต้อม นะน้องโตโต้ ก็มาเป็นคลื่นลูกใหม่ทดแทนกันไปนะก็เป็นแฟนคลับนะสมัยก่อนนี้เขาก็ แม่ผู้มีพระคุณ นะติดตามไปทุกสถานที่
ขอบคุณ
วันนี้ท่านก็ยังมานะ บางท่านก็มาไม่ไหวกันบ้างแล้วก็มีฮะ
เอ๊ะทำไมเราไม่เยอะเหมือนน้องต้อมน้องโตเขาบ้างเนาะ ขอบคุณครับกับเสายากเล่นนะครับก็ น้องชายน้องโต้น้องต้อมเปรียบเสมือนน้องชายนะครับมีงานทุกครั้งคราก็ ถ้าหากน้องว่างน้องจะมาช่วยพี่ชายเสมอ นะเพราะวันนี้เป็น เรื่องที่เล่นประเด็นพ่ายนะครับของ กรมพระปรางวชิตชิโนรสนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยผู้รู้นะครับทุกท่านชมการร้องการรำในค่ำคืนนี้นะครับ
ในขณะที่ มังกยอชวา กำลังหลับสนิทอยู่นั่นเอง ก็ทรงนิมิตไปว่า มีมัจจราช เข้ามาฟักล้วงดวงใจ ตัดแขนซ้ายตัดแขนขวา ตัดคอจนขาด พระองค์ก็ทรง สะดุ้งตื่นลืมตาคิดว่าความฝันนั้นเป็นความจริง
ไม่ เสโทรัง พรังพรู อิสาลามาอิสาลามาอิสา อินทรี ดวงฤดีพลันพลัน อิสา ลามาอิสาลามาอิสา วันผวัง มันฝันลาย วิปริตอิสาลามาอิสาลามาอิสามา อนิจจา เสมอว่า เป็นทางอิสาลามาอิสาลามาอิสา วันผวัง
เกิดสิ่งใดขึ้นเหรอเพคะ องค์พระเจ้าพี่ เป็นเพราะเหตุใด เจ้าพี่ถึงได้หน้าหวั่นวิตกขนาดนี้หรอเพคะ
น้องหญิง ไม่ยามราชการ พี่สุบินไปว่า
ว่าอะไรหรือเพคะ
มีมัจจุราช ควักอก จกดวงใจ ควักตาทั้งสองข้าง พระกรข้างซ้ายและข้างขวาของพี่ ถูกตัดขาดกระเด็น เหตุการณ์จะเป็นเช่นไร ขอหวานเจ้า ไปตามโอน มาทำนายหน่อยเถิด
ได้เพคะ
ฉากนี้พบกับพระเอกอาร์ตมินทาดาราทิพย์
เห็นหน้าโหน ดังเห็น เอยผู้เป็นพระ มาเปลืองปรัง ปลิดทุกข์ ให้สุขห่วง ตัดบอกเขา เราฟันเอยที่พลันตัว ให้ทำนาย ว่าชั่ว ร้ายหรือดี มังกยอชวาภวาวัน เมื่อคืน
เราฝันไปว่า ฟันล่างขาดวิน สิ้นชีวา ตื่นยังภาวะ แทบวิ่ง ฝันร้ายพิเรน เห็นมัจจุราช ตัดแขนขาขาด สองข้าง เลือดและยังลินไหล เป็นสายหลัง เลือดยังลินไหล เป็นสายหลัง วิโยคปวดยาง เจ็บยิ่ง ไม่พูดไม่จา ไม่นำใจ ยังไม่นำใจ ไม่พูดจา ใช้มีดควักตา แทงใจ ภาพยังติดอยู่ เคียงไกล ภาพยังติดอยู่ เคียงไกล ยิ่งคิดยิ่งให้ เกรงกริ่ง ช่างแปลกใจจัด มหัศจรรย์ พระกลัวความฝัน เป็นจริง
ข้าพระพุทธเจ้าจะทำนายให้พระเจ้าค่ะ
ฝ่ายโหน ฟังตรัส ดำรัส เรา เอาดวงเจ้า เข้าสำรวจ ตรวจตามที่
แต่ขามา
ตกเรา จูภา
แต่ขากลับใส่ต้องอ้อม
กาลกินี ทับราศี ที่หนัก ลักคณา ให้ใจหาย
พอด
หีมายรู้
พี่ที่เขาเกษียณไปแล้วอ่ะเขามีน้องแบบมีบ้านอยู่ที่นั่น
อยู่แก่จิต
อยู่บนเขาเลย
ดวงสถิต
เขาอยากไปเที่ยวเขาก็เลยชวน
พิอุบาท พิฆาต ข้า ถวายบังคม ทูลความ ทางน้ำตา ขอเดชะ พระมหา การุณ ครอง สุมินนิมิต พิทาง บอกลางร้าย
เป็นลางร้ายเหรอ
พระเจ้าค่ะ ขอทำนายทูลความ ตามถูก ต้อง พระชะตา ตกร้ายเป็นกายกอง โดยทำนอง ทำนายนึก อุบาทนัก ต้องหลีกเลี่ยงเบี่ยงทางห่างกรำศึก
ต้องห่างศึก
แม้นหานหึก ทำนายว่าร้าย หนัก จะสะเดาะเคราะห์ร้าย ไม่คลายพัก ขอพระองค์ ทรงศักดิ์ ตระหนัก พระทัย
ทรงไม่เป็นไรดอกเพคะ
และจะมีทางใดบ้าง ในการทำนายฝันในครั้งนี้ แก้วิกฤตเหตุการณ์ ร้าย ให้กลายเป็นเบาได้ ขอหวานท่านโทน ชี้แจง แถลงไข ต่อข้าพเจ้ามาเถิด
บัดเดี๋ยวนี้ ดวงชะตาของพระองค์ท่าน นั้นไม่ดีนะ หนทางแก้นั้นไม่มี แต่ยังมีหนทางที่ป้องกันได้ นั่นก็คือ เพลานี้ ขอให้พระองค์ ทรงอยู่แต่ภายในเมือง ห้ามออกทำศึกทำสงครามพระพุทธเจ้าค่ะ
อย่าทรงร้อนพระทัยนะเพคะ
เป็นความจริงเหรอ
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ ทรงเชื่อกระหม่อมฉันเถิดนะเจ้าค่ะ ฝันนี้มีเคราะห์ เพราะถึงขาด เพื่อไม่ ให้ขาดถึงขั้น พระต้อง หยุดทับ อยู่กับสถาน ทำพระไทยนั้น นิ่งๆ อยู่แต่ภารา อยากไล่ เฉลยโปรดเชื่อกล่าวเอ่ยอ้างอิง
ไปรับรางวัลกับคุณแม่ก่อน
ทูลกระหม่อม จง พม่า อย่ากลัวเลยนะ เรื่องนี้ เพราะท่านเกิดมา ด้วยบารมี ฝันร้ายไม่มี ยอดมิ่ง ทรงธรรม พระไทยเถิดท่าน อย่าใส่ใจฝัน ฝากฟัง หลับแล้วก็ฝัน ท่านจงฟัง ภาพลวงสรรสร้างหลายสิ่ง ฝันร้ายเป็นดี ไม่มีอะไร ท่านอย่า หวั่นไหว ประวิง
เป็นความจริงเหรอ
ใช่ค่ะเพคะ ความฝันน่ะ เขาว่าฝันร้าย มักจะกลายเป็นดี เจ้าพี่เนี่ยเป็นคนมีบุญบารมี ไม่มีสิ่งใดจะสามารถทำลายบารมีของเสด็จพี่ได้หรอกเพคะ ทรงอย่าหวั่นพระทัยไปเลยเชื่อหม่อมฉันนะเพคะเจ้าพี่
หากอารมณ์คมใจ เออ ใครจะเท่า
ร้ายจะกลายเป็นดีพระเจ้าค่ะ
แสนปวดรวดร้าวเอ่ย เศร้าอุรา พี่คงต้องลาเจ้า เข้าไปกราบบาทองค์สมเด็จพระบิดาก่อน
หม่อมฉันจะรอนะเพคะ
มันก็โยชวา เอ่ย ในครานี้
เข้าเฝ้าภูมิ เออ เล่งปลาใส